สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีแม่ลูกแบงกัดเลือดสูงครับ มาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมครับท่านใดที่กำลังหาวัวแม่ลูกวัวแบงกัดวัวสายเนื้อ ตัวนี้ลูกกลมนะครับอายุน่าจะสี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับตัวนี้เป็นลูกตัวเมีย นี่ครับนี่ก็คือแม่นะครับ นี่ก็เป็นโล้นธรรมชาติครับหลังตรงโครงสร้างดีลำตัวลึก หนังหนา ท่านใดที่กำลังหาวัวแม่ลูกตรงนี้ ราคานี่อาจจะคุยกันได้นะครับเพราะว่าจับต้องได้ครับราคาส่งนี้ นี่ครับเป็นลูกตัวเมียด้วยครับเป็นลูกแรกครับโล้นธรรมชาติส่วนแม่เนี่ยแม่มีสายวัวนมด้วยครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกครับลำตัวยาวลึกใหญ่ เลือดสูงเหมือนกันนะครับตัวนี้โล้นธรรมชาติ นี่ ไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูลูกก่อนครับไป ไป ไปหาแม่ นี่ครับดูครับ นี่นะครับ เป็นวัวแม่ลูกคู่นี้เปิดไปที่แปดสิบห้าคะแนนนะครับต่อรองได้ครับ ตัวนี้ไหล่กว้างครับ ไหล่กว้างสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกหลังตรงหนังหนากีบเท้าสวย นมสีเต้าสวยนะครับ วัวอยู่ บ้านกวด บุรีรัมย์นะครับบ้านกวดท่านใดสนใจก็ inbox เข้าเข้ามาได้ครับ ดูครับ หลังตรงหนังหนาโครงสร้างดีครับนี่กินหญ้าเก่ง นี่ ดูแม่ครับ อาจจะ มันร้อนครับเพราะว่าอากาศมันร้อนเลือดสูงครับ นี่ มีวัวนมมาด้วยครับ พอสนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับไปแล้ว